สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การทำอะไรก็แล้วแต่นะที่ขึ้นชื่อว่าความดีนะครับ เราควรจะทำด้วยจิตที่ให้ นะอย่าเป็นจิตที่เอา จิตที่ให้เนี่ยก็หมายถึงว่าสิ่งใดที่เราทำไปแล้วนะ เราทำไปแล้วรู้สึกว่าเราให้ นะให้แก่ผู้อื่น นะให้แก่โลกใบนี้ นะเรารู้สึกว่าให้ไปแล้วเนี่ยนะ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน นะการ ทำความดีแบบนั้นเนี่ยมีอานิสงส์มาก นะมันจะเกิดอานิสงส์ขึ้นทันทีเลย นั่นก็คือความสบายอกสบายใจ นะซึ่งต่างจากคนที่ ทำบุญทำความดีแล้วหวังผลนะ เพราะว่าเวลามันทำไปแล้วเนี่ย นะมันไม่ได้เป็นดังที่คาดคิดเนี่ย หลายคนก็เกิดอาการจิตตกนะจิตเศร้าหมองนะจิตหม่นหมองขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการทำความดีนะครับนะเราต้องทำด้วยจิตที่ให้เลย นะอย่าเป็นจิตที่คิด อยากได้ผลตอบแทน นะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะอานิสงส์บุญมันจะลดลงนะ บุญคืออะไรบุญก็คือความสุข ความสบายใจ นะความรู้สึกว่าโปร่งโล่งเนี่ยแหละคือบุญนะ ถ้าลองคิดดูนะสมมตินะท่าน ไปทำบุญ นะกับวัดดังวัดหนึ่ง นะซึ่งแรกท่านรู้สึกมีความสุขมากเลยนะไปทำบุญกับวัดดังวัดหนึ่ง นะเขาจะให้สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะ สถานอะไรที่สักอย่างหนึ่งหรือว่านะวัตถุ สิ่งของสักอย่างหนึ่งท่านรู้สึกว่าผมมีความสุขมากเลย นะ เพราะว่าท่าน รู้สึกว่าทำไปแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวตายไปแล้วได้ไปสวรรค์ นะได้ไปมีวิมานได้มีอะไรนะบนสวรรค์ นะท่านก็คิดของท่านไป แต่ปรากฏว่านะพอการเวลาผ่านไปนะจะไม่นานนะ3 เดือน6 เดือนหรือปีหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าท่านได้ยินข่าว โอ้โหวัดนั้นเนี่ยนะที่ระดมทุนสร้างสถาน ที่อันโออาสวยงามเนี่ยนะที่อาจจะเรียกว่าพุทธสถานหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ท่านแรกๆ ไปทำแล้วหวังผลบุญในลักษณะของความโลภนะอยากได้สวรรค์อยากได้วิมานใหญ่ๆอยากได้ความเชิดหน้าชูตาอะไรประมาณต่างๆนี่นะ ปรากฏว่าข่าวออกมาเอ้า มันเป็นโครงการปลอมอย่างเงี้ย นะเป็นโครงการ ที่ไม่ใช่เกิดขึ้นจริงๆนะหรือว่าดีไม่ดีเนี่ยนะ เจ้า อาวาสนะหรือว่าผู้รับผิดชอบที่มีสมณศักดิ์เนี่ย เกิดปาราชิกไปอีกนะ แล้วทราบในภายหลังว่าเอ้าทรัพย์สินเงินทองที่บริจาคไป5 ล้าน10 ล้าน เอาไปให้สีกาอย่างเงี้ย จิตตกทันทีเลยนะ นะจิตตกทันทีเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าการให้นั้นมันไม่บริสุทธิ์ ใจอ่ะมันไม่ได้ให้ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะมันให้ไปแบบแอบหวังผล ลักษณะของความโลภ นะความอยากเอาเข้าตัวนะเช่นอยากได้สวรรค์ไปสวรรค์แล้วจะได้วิมานหลังใหญ่ๆนะไปสวรรค์แล้วจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเหนือคนอื่นเขาอะไรประมาณเนี้ยนะมันไม่ได้ให้นะด้วยความบริสุทธิ์ใจให้แบบให้ออกจริงๆ ให้แบบไม่หวังผลนะให้ไปเพื่อจะสละออก นะให้ไป นะเพื่อจะ เกิดอริยทรัพย์ นะไปสู่ ความปล่อยวาง นะความหลุดพ้นมรรคผลนิพพานเนี่ย มันอานิสงส์แบบ ทำบุญหวังผลทำความดีหวังผล นะในเรื่องของลาภยศ นะให้คนยกย่อง สรรเสริญ นะครับภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ย อานิสงส์มันจึง น้อยนะ อันนี้มุมมองที่ดูตรงๆตามจิตเนี่ย แต่อานิสงส์นะของบุญเนี่ย นะมันจะเต็มที่ 100% เนี่ยนะครับเมื่อให้ด้วยจิตที่สละออก 100% เลย นะจิตที่เวลาเราให้แล้วเราไม่หวังผลนะทำความดีไม่หวังผล ซึ่งความดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะความดีอาจจะเช่นใช้กำลังกาย นะไปช่วยคนนะที่ตกทุกข์ได้ยาก ใช้กำลังสติปัญญานะไปให้วิทยาทานให้ธรรมทาน นะกับผู้คน นะที่ยังหลงทางอยู่ นะให้วิทยาทานธรรมทานทำให้ชีวิตของผู้คนนะที่ตกทุกข์ลำบากจากกิเลสตัณหาเนี่ย มีสติปัญญาฉลาดขึ้น นะสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น นะให้โดยไม่หวังผลตอบแทน นะคือให้ออกไปก็คือให้ออกไป นะที่ผมพูดหลายครั้งหลายหนว่าถ้าเราทำความดีนะครับโดยที่เราสละทรัพย์สินเงินทองนะ ไม่ใช่ว่าทำความดีแล้วหวังทรัพย์สินเงินทองนะทำความดีแล้วสละทรัพย์สินเงินทอง อันนั้นน่ะเป็นบุญจริงๆอย่างทุกวันนี้นะครับเวลาผมทำคลิปทำอะไรแล้วแต่เนี่ยนะ จริงๆแทบจะเรียกว่า ไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองนะ อาจจะได้ค่าโฆษณานิดหน่อยๆนะจากช่องเนี่ย นะซึ่งก็ไม่ได้เพียงพอนะในการที่จะมาเป็น ค่าใช้จ่ายนะในการครอบคลุมนะครับในการ ให้วิทยาทานธรรมทาน แต่ทุกวันนี้ที่ทำเนี่ย ผมทำแล้วผมรู้สึกว่านะผมได้สละออก นะเช่นผมมีทรัพย์สินเงินทองอยู่ มีเงินเก็บเงินออมอยู่ นะแล้วก็มาใช้ นะครับในการทำคลิปทำอะไรต่างๆนะ แล้วก็ได้สละเวลานะในการให้ วิทยาทานความรู้ให้ธรรมทาน ผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ย ที่ผมให้ออกไปเลยนะโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแม้แต่น้อยเนี่ย หรือแม้แต่นิดเดียวเลยนะ จะมีคนมากดไลค์ จะมีคนมาชื่นชมชื่นชอบเนี่ยแต่ผมให้ไปด้วยความที่ไม่หวังผลอะไรเลยเนี่ยนะให้ไป นะทั้งเรื่องของ ทรัพย์ นะให้ไปทั้งเรื่องของเวลานะให้ไปทั้งเรื่องของสติปัญญาความรู้เนี่ย ผมถือว่าให้ไปเลย นะ ใครจะมาดู นะใครจะมารับชม นะแม้แต่การหวังนะคำชมเชยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมตัดทิ้งหมดเลยนะไม่สนใจจริงๆคิดอย่างเดียวก็คือชีวิตเราที่มีเหลืออยู่ทรัพย์เราที่มีเหลืออยู่ในโลกใบนี้เนี่ย นะผมก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทำเท่าที่ตราบที่เรามีกำลัง นะทั้งทรัพย์ ทั้งเวลาทั้งสติปัญญาที่จะทำได้ นะให้ความรู้เป็นวิทยาทานให้ความรู้เป็นธรรมทานทำไปเรื่อยๆนะ ก็มีคนถามผมเหมือนกัน นะว่าเอ๊ะทำไปเราได้อะไรเนี่ยนะได้เงินเหรอ ทำไปแล้วได้ชื่อเสียงทำไปแล้วได้คนยกย่องเหรอ ซึ่งผมมองว่าถ้าใครหวังแบบนั้นอยู่เนี่ย ผมว่าเขาหวังน้อยนะ ที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย คือหวังอยู่อย่างเดียว นะก็คือหวังว่า ปล่อยวางได้ นะหวังอยู่อย่างเดียวคือทำไปแล้วเนี่ยข้างในใจ มันมีความสุขมันมีความสบาย มันมีความโปร่งโล่ง นะเหมือนกับว่าเราได้ทำทุกอย่างครบถ้วนไปแล้วอะนะวันเวลาของเราที่มันนับถอยหลังนะที่อยู่โลกมนุษย์เนี่ย เราได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ได้ครบถ้วนหมดแล้วอะนะทรัพย์สินเงินทองในสิ่งที่พึงเสียสละเราก็เสียสละแล้วนะเวลาที่เราพึงให้เราก็ให้แล้ว สติปัญญาความรู้ที่เรามีนะเราพึงให้เราก็ให้แล้วนะธรรมทานที่เราจะให้แล้วเราก็ให้แล้ว เพราะฉะนั้นการให้แบบนี้จิตเราจะรู้สึกสบายนะโดยที่ไม่หวังผลไม่หวังทรัพย์ไม่หวังชื่อเสียงไม่หวังคำยกย่องไม่หวังคำสรรเสริญ นะทำหน้าที่อย่างนี้ให้อย่างเดียวเลยนะให้แบบไม่เอาอะไรทั้งสิ้นให้แบบไม่หวังผล นะเอาบางคนถามเอาอย่างนี้อาจารย์มีโฆษณา อันนี้ถ้าเรามองตามหลักของ อริยมรรค8มันก็คือสัมมาชีวะ เพราะนั้นผมก็เปิดโฆษณาไว้มีก็มีไม่มีก็ไม่มี นะความหมายก็คือใครดูมีโฆษณาก็มีก็เป็นค่าใช้จ่ายก็ค่าใช้จ่ายนะที่รายได้จากโฆษณาเนี่ยก็มาทำเป็นค่าใช้จ่ายในการทำ YouTube แล้วก็ป้อนกลับไป แม้แต่ผมเอาทรัพย์สินเงินทองส่วนตัวเนี่ยนะมา ทำ YouTube นะผมก็ทำของผมออกไปเพราะผมถือว่าสิ่งนี้มันให้เป็นการให้โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลยนะ มีอานิสงส์สูงสุดเลย นะให้แล้วจะรู้สึกสบายนั่นคือเหตุผลว่าทำไมให้ นะทำด้วยจิตที่คิดให้แล้วทำไมจิตจึงสบาย ถ้าใครนึกภาพไม่ออกจริงนะ ถ้านึกถึงอ่ะ นั่นไปซื้อลูกชิ้นปิ้งไม้หนึ่งอ่ะ นะที่ร้านสะดวกซื้อ นะแล้วท่านก็เอาลูกชิ้นปิ้งเนี่ยไปให้หมาแมว แน่นอนท่านไม่ได้หวังผลอะไรจากหมาแมว ท่านลองไปให้หมาแมวสิท่านรู้สึกมีความสุข แต่ถ้าเกิดท่านเอาเงินนะครับ สัก100 บาทเนี่ยนะไปหย่อนตู้ บริจาคในวัดโดยที่ท่านยังรู้สึกว่า ท่านไปหย่อนตู้บริจาคในวัดท่านต้องการเห็นนะว่าวัดนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันมีความอยากอยู่ มันมีตัณหาอยู่ในการทำบุญเนี่ย นะแล้วปรากฏว่า วันหนึ่งเนี่ยนะมันเกิดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาท่านรู้สึกว่าโอ้วัดนี้นี่ไม่ใช่นี่ นะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิดนี่ นะท่านหวังทำบุญสร้างนู่นนี่นั่นแล้วท่านจะได้ไปสู่สวรรค์นะท่านจะได้ไปได้วิมานได้อะไรใหญ่โตเนี่ย นะด้วยเงิน100 บาทนั่นเนี่ยกับท่านเสีย10 บาทนะเพื่อเลี้ยงไอหมาแมวเนี่ย แต่ท่านรู้สึกว่าสบายใจอย่างเลยแต่ไม่ได้หวังตอบแทนอะไรจากหมาแมว แต่ฉันรู้สึกว่าหมาแมวมันได้กินอาหาร แล้วมันมีความสุขที่มันได้อิ่ม ตัวเราก็เหมือนอิ่ม บุญอิ่มใจไปด้วยแค่นี้อานิสงส์บุญ ก็มากแล้วเห็นไหมถ้าใครเข้าใจนะ ผมนึกว่าทำความดีนะให้ทำด้วยจิตที่ให้ นะอย่าไปทำด้วยจิตที่คิดจะเอาทำด้วยจิตที่คิดจะให้ทำด้วยจิตที่เป็นทาน นะไม่ว่าจะเป็นวัตถุทาน วิทยาทานธรรมทาน นะทำด้วยจิตที่เป็นทาน นั่นแหละครับ ทำไมจิตมันจึงสบายเพราะมันคือจิตที่สละออก จิตที่ไม่หวัง ผล นะในลักษณะของลาภยศสักการะสรรเสริญ จิตนั่นแหละ มันจะเข้าใกล้ นะครับสิ่งที่เราเรียกว่า บุญ 100% นะเข้าใกล้ โลกุตตรธรรม มรรคผลนิพพาน นะเพราะว่ามรรคผลนิพพานจริงๆเนี่ย ก็คืออริยทรัพย์ ซึ่งมันไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง อริยทรัพย์เนี่ยนะก็คือ ทรัพย์นะครับของ เรียกว่าอะไรอ่ะนะเป็นทรัพย์ที่มันเหนือกว่าโลกิยทรัพย์ นะมันไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่โลกิยทรัพย์ ไม่ใช่ลาภยศสักการะสรรเสริญ นะแต่เป็นสิ่งที่เป็นทรัพย์อยู่ภายในใจ เป็นความสุข ความสบายใจความโปร่งโล่งเบา อะไรครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการได้บุญกุศลสูงๆเนี่ย นะท่านจงทำความดี ด้วยจิตที่คิดให้ นะแล้วถ้าเกิดสามารถทำได้โดยที่ไม่หวังผล นะที่เอากลับมาคืนนะแม้แต่นิดเดียว อานิสงส์เนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีเลยนะ ในจิตที่คิดให้ นะจะเกิดความสบายโปร่งโล่งทันทีเลย นะลองทำบ่อยๆนะแล้วท่านจะรู้สึกว่าวันเวลาที่ท่านอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย ท่านใช้มันคุ้มค่าละ ถ้าวันหนึ่งท่านต้องลาจากโลกมนุษย์เนี่ยท่านก็ไม่ติดอะไรกับมัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ